ต่อจากนี้ไป ปริยวิศว์ขอนำเสนอ นิยายวายสุดฟิน สุดเฟี้ยว สุดแสบ ที่มีชื่อเรื่องว่า ฟีโรโมน ฮอร์โมนเหวี่ยงรัก นิยายเรื่องนี้ แอดชอบเป็นการส่วนตัว จึงได้นำมาอ่านให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังนะครับ หวังว่าคุณผู้ฟังทุกท่านจะชื่นชอบเจ้าตัวแสบหรือมาดามฟ็อก เหมือนกันกับแอดนะครับ ฟีโรโมน ฮอร์โมนเหวี่ยงรัก ตอนที่สาม การเผชิญหน้า อย่างดุเดือด ฟ็อกยกแขนขึ้นมองดูนาฬิกาที่ข้อมือทันทีที่ลงจากรถได้ วันนี้เขากับนิกกี้ออกมารับจ็อบตรวจสอบสินค้าด้วยตัวเอง ซึ่งปกติแล้วจะเป็นไมค์ที่ทำหน้าที่นี้ แต่แล้ววันนี้ก็เป็นวันพิเศษที่พวกเขากลับต้องมาสลับหน้าที่กันทำงาน เพราะไมค์เองที่อาสาไปรับหน้าที่ส่งสินค้าให้กับลูกค้าที่นิกบอกว่าเรื่องมากที่สุดในโลกให้ แต่กว่าฟ็อกจะอนุญาตก็เกลี้ยกล่อมกันอยู่นานจนเกือบสาย พอลงจากรถได้ก็รีบดูนาฬิกาข้อมืออีกที หลังจากที่ดูมันอยู่หลายครั้งกว่าจะมาถึงจุดหมาย จากนั้นรออยู่ได้แค่อึดใจเดียว ขบวนรถส่งสินค้าของลูกค้าจากผู้ว่าจ้างก็เดินทางมาถึง นิกกี้ถอนหายใจแรงพร้อมกับบ่นพึมพำว่า หวุดหวิดไปแล้ว ออกมาเบาๆ ชาญลงมาจากรถแล้วสั่งให้คนของเขาขนลำเลียงสินค้าลงมาจากรถบรรทุก ไปไว้ในโกดังของลูกค้าในทันทีที่มาถึง ในขณะที่ลูกน้องทุกคน ปฏิบัติตามคำสั่งของเขาอย่างขมักเขม้น เสียงของฟ็อกก็ดังคัดค้านขึ้นมา เมื่อเห็นว่าสินค้ากำลังถูกลังเลียงเข้าไปโดยที่ยังไม่ได้มีการตรวจสอบใดๆ เดี๋ยว ขอดูเอกสารก่อน และผมขอตรวจสอบสินค้า ก่อนส่งเข้าโกดังด้วย ฟอกเดินตรงเข้าไปหาชาญทันที พร้อมกับยื่นมือขอรับแฟ้มเอกสารของรายละเอียดสินค้าที่อยู่ในมือของเขา ชาญชะงักไปชั่วขณะก่อนที่เขาจะหันไปมองทางคนที่ยื่นมือมาขอรับเอกสารจากเขาด้วยใบหน้างงๆ เพราะโดยปกติแล้วคนที่สั่งซื้อสินค้าที่มาจากเครือข่ายโกคิงดอมหรือทีโก ที่เป็นผู้ผลิตสินค้ารายใหญ่ระดับโลก น้อยคนนักที่จะมีข้อกังขา นอกจากว่าจะอยู่ในระดับท็อปเท่านั้นที่เท่าเทียมกันจึงจะกล้าขอตรวจสอบเอกสารได้ พูดชัดๆก็คือ ไม่มีใครกล้าสงสัย ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะคิดว่าระดับทีโกจะกล้าโกง ใครที่คิดขนาดนั้นเรียกได้ว่ามันผู้นั้นดูถูกทีโกเป็นอย่างมากคำพูดอุกอาจเช่นนี้ทำเอานายใหญ่ตัวจริงที่นั่งสังเกตการอยู่ในรถเบนซ์คันหรูถึงขนาดอดใจไม่ได้ที่จะลดกระจกลงมาเพื่อมาขอดูมองดูใบหน้าคนผู้นั้นให้เต็มสองตาคาเดียนเลื่อนสายตามองผ่านช่องว่างระหว่างกระจกรถตามเจ้าของเสียงที่พูดจาเสียงดังฟังชัดด้วยสายตาที่เยือกเย็นเป็นปกติตามแบบฉบับของมาเฟียลูกผสมกับยากุซ่าสายเลือดฮ่องกงฟอกหันไปมองหน้าชาญอีกครั้งเมื่อพบว่าอีกคนยังคงชะงักพร้อมกับกระดิกปลายนิ้วมือทั้งสี่นิ้วเพื่อเป็นการกระตุ้นและยืนยันเจตนารมณ์ที่จะขอตรวจสอบสินค้าก่อนเก็บเข้าไปไว้ในโกดังของลูกค้าของเขาอีกครั้งก็ดูเหมือนว่าลูกค้ารายนี้ของฟ็อกเองก็จงใจเล่นตลกกับทีโกรู้ทั้งรู้ว่าบริษัทในเครือของโกคิงดัมแหยมไม่ได้แต่ก็ยังจ้างให้ไฟฟ็อกมาเป็นผู้รับสินค้าแทนเพราะรู้ทั้งรู้ว่าฟ็อกเองขึ้นชื่อเรื่องความเนียบในการทำงานเขาไม่เคยเกรงกลัวใครหน้าไหนและเกลียดการถูกเอาเปรียบเป็นที่สุดเพราะฉะนั้นใครที่คิดจะโกงไฟฟ็อกหรือโกงลูกค้าของไฟฟ็อกต้องคิดใหม่ให้ดีซะก่อน ชาญตัดสินใจยื่นแฟ้มเอกสารเกี่ยวกับตัวเลขและรายละเอียดสินค้าให้กับอีกฝ่ายที่ทำหน้าตาจริงจัง บ่งบอกว่าไม่ได้มาเล่นๆ ก่อนจะยกยิ้มมุมปากอย่างนับถือในความกล้าหาญของคนที่กล้าคิด ไม่ไว้ใจสินค้าในเครือของโกคินดัม ก่อนจะลอบหันไปมองท่านชายของโก ที่นั่งแอบดูอยู่ห่างๆทันที ฟอกเริ่มตรวจนับสินค้าอย่างละเอียดทุกกระเบียดนิ้ว และทำทุกอย่างตามขบวนการของสัญญาว่าด้วยการขนส่งสินค้า และการติดต่อทางธุรกิจอย่างไม่มีผิดเพี้ยน เรียกได้ว่า ตรวจสอบและตรวจนับสินค้าแทบจะทุกชิ้นจนถึงชิ้นสุดท้าย และแน่นอน เขาทำกับเจ้าของสินค้าแบบนี้ทุกราย โดยมีนิกกี้เดินตามหลังคอยตรวจเช็คความเรียบร้อยอีกครั้ง ฟอก ตรงนี้นับเสร็จยัง เมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายพยักหน้าให้คำตอบ เขาก็สั่งให้คนของชาญขนลำเลียงสินค้าเข้าไปข้างในทันทีจนถึงชิ้นสุดท้าย ใบหน้าของพวกชายฉกรรจ์ ลูกน้องของชาญที่เข้าข่ายหน้าตาไม่เป็นมิตรกับพลเมืองดี หรือหน้าตาอย่างกับโจรปล้นฆ่าข่มขืนยังไงอย่างนั้น เห็นหน้าแต่ละคนแล้วเล่นเอานิกต้องคอยปาดเหงื่อที่หน้าผากตัวเองอยู่ตลอดเวลา ดูท่าคนอย่างพวกนั้นเหมือนจะไม่พอใจพวกเขาอยู่เหมือนกัน แทนที่จะได้รีบขนรีบกลับ ผิดกับอีกคนที่ถึงแม้จะขนของย้ายเข้าย้ายออกโกดังเสร็จแล้ว ก็ยังไม่วายตามเข้าไปเช็คดูความเรียบร้อยถึงข้างในโกดังอีกที จนมั่นใจว่าเงินทุกบาทที่ถูกว่าจ้างมาคุ้มค่าจริงๆ ท่านชายแห่งทีโก ถึงบทจะใจเย็นก็ใจเย็นเป็นน้ำแข็งขั้วโลกเหนือ เขาเฝ้ามองตามเจ้าหน้าที่ฝ่ายตรวจสอบสินค้าของบริษัทลูกค้าคนสำคัญทุกฝีก้าว สองสามครั้งที่พวกเขาเผลอสบตากันด้วยความบังเอิญ สำหรับฟ็อกแน่นอนว่ามันคือความบังเอิญแน่ๆ แต่สำหรับเจ้าเสือร้ายยังคาเดียน มันคือความตั้งใจ มันมองเหี้ยอะไรของมันนักหนาวะ ใครเหรอวะ นิกกระซิบถามเพื่อนสนิท พร้อมพ่วงตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายฟ็อก ก่อนจะหันไปมองตามเจ้าของใบหน้าเคร่งเครียด คิ้วขมวดชนกันตรงกลาง รับกับสันจมูกที่โด่งได้รูป เข้ากับกรอบหน้าคมคลาม แต่ตอนนี้ใบหน้านั้นบอกบุญก็ไม่รับซะแล้ว ทันทีที่สายตาของนิกปะทะเข้ากับสายตาคมเข้มเชือดเฉือนของเจ้าของสินค้าที่นั่งอยู่ในรถ และกำลังทำท่าเหมือนว่ากำลังจะเปิดประตูแล้วก้าวลงมาจากรถแล้ว ก็ถึงกับสะดุ้งเฮือก ยิ่งได้รู้ว่าเขาคนนั้นเป็นใคร ก็เริ่มหายใจติดขัดซะแล้ว ชาญเห็นว่านายใหญ่ของตนกำลังต้องการจะลงจากรถ เขาเร่งฝีเท้าก้าวไวเพื่อไปเปิดประตูรถให้กับเจ้านายทันที และในขณะนั้นเองที่ร่างสูงโปร่งสุดสมาร์ทของคาเดียนลีได้ปรากฏขึ้นต่อสายตาของพวกเขาทั้งคู่ทันที ฟฟฟฟอกฟอกนั่นนั่นนั่นท่านชาย ท่านชายคาเดียนนี่หว่า ฟอกมองตามเสียงเพื่อนที่พูดตะกุกตะกักแทบจะฟังไม่รู้เรื่อง แต่อะไรก็ไม่ทำให้เขาสนใจมากไปกว่าใบหน้าที่กวนโอยสุดๆของหมอนี่ในสายตาเขาในตอนนี้ เพราะเขาถูกใบหน้าหล่อค้ำคมจับจ้องมองไม่วางตา คาเดนลีไม่ใช่มองแค่หน้า แต่เขามองจ้องเข้าไปในดวงตาของฟ็อกตั้งแต่วินาทีแรก แต่คนที่ถูกจับจ้องกลับรู้สึกหงุดหงิดชิบหาย แสกหน้าแม่งเลยดีไหมวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟอกใจเย็น นี่กระชากแขนไอ้คนใจร้อนกว่าปกติแทบไม่ทัน ฟอกไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อน แต่ทว่า สายตาดุเดือดของคนที่กำลังเลือดขึ้นหน้า กลับไม่ได้ทำให้ท่านชายที่ไร้หัวใจอย่างคาเดียนลี รู้สึกขัดใจเลยสักนิด เขายกยิ้มมุมปากขึ้นมาทันทีที่เห็นท่าทางหงุดหงิดของอีกฝ่าย และกลับรู้สึกชอบใจเลยด้วยซ้ำ ชอบใจอย่างที่ไม่เคยเป็น คนอย่างท่านชายคาเดียนไม่ชอบอะไรที่เหมือนคนอื่น ในขณะที่ร่างสูงโปร่งกำลังจะก้าวเข้าไปหาอีกฝ่ายที่เพื่อนสนิทกำลังปลุกประโลมใจ ให้ใจเย็นลงอยู่นั้น ก็ต้องหยุดชะงักลงอย่างน่าเสียดาย เพราะสายด่วนจากทีโก ให้เขาติดต่อกลับสาขาใหญ่ในขณะนี้ทันที เกี่ยวกับเรื่องการเปิดตัวสินค้าตัวใหม่ที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นในอีกห้าเดือนต่อจากนี้ ท่านชายแห่งทีโก กับเจ้าชายแห่งไฟฟ็อก จำต้องจากลากัน ด้วยความดุเดือดเลือดพล่านที่แฝงไว้ในแววตาของฟล็อก ที่ดูเหมือนจะไม่ชอบใจที่ถูกจ้องตาอยู่ตลอดเวลา ถึงแม้จะเป็นในขณะนี้ก็ตาม จบตอนที่สาม ของนิยายวาย ที่แอดชื่นชอบเป็นการส่วนตัว เรื่องฟีโรโมน ฮอร์โมนเหวี่ยงรัก จบลงไปอย่างดุเดือดเลือดพล่านกันเลยทีเดียว ผู้ชายแมนๆ เขาก็เชื่อเฉือนกันแบบนี้แหละครับ เรามาลุ้นกันตอนต่อไปนะครับ ว่าท่านชายคาเดียน กับไฟฟ็อกเจ้าฟ็อกสุดแสบจะเชื่อเฉือนกันขนาดไหน โปรดติดตามรับฟัง นิยายวายเรื่องนี้ในวันถัดไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจ ให้กับปริยวิศว์ นิยายวายฟังฟินๆด้วยนะครับ